กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะของรายการ True Insider ครับ เมื่อช่วงที่แล้วเรานำเสนอเรื่องราวของนางเอก ช่วงนี้ขออนุญาตหลีกทางให้กับเหล่าพระเอกบ้างครับ ดาราชายหลายท่านนะครับที่โด่งดังเหลือเกินนะฮะจากผลงานชิ้นโบแดงของพวกเขานะครับ แต่ว่าจู่ๆวันหนึ่งเขาก็หายหน้าหายตาไปจากจอโทรทัศน์นะครับ ซึ่งแฟนๆหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าพวกเขาหายหน้าหายตากันไปไหนนะครับ วันนี้รายการ True Insider จึงได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมแล้วครับว่าดาราชายท่านใดบ้างที่เป็นเข้าข่ายนี้ครับ เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
หลังจากที่โด่งดังเป็นพลุแตกจากบทบาทคุณพิสุทธิ์ชายหนุ่มผู้แสนดีและมั่นคงในความรักจากละครยอดฮิตอันดับหนึ่งในปีที่ผ่านมาอย่างสามีตีตรา พระเอกหนุ่มมาดนิ่ง ป๊อบธนวัฒน์ก็ดูจะหายหน้าหายตาไปจากจอละครสักพักใหญ่ๆจนแฟนละครเฝ้ารอคอยตามผลงานละครของหนุ่มโป๊ปต่างก็งงว่าพระเอกหนุ่มในดวงใจของเขาหายไปไหนทำไมถึงไม่มีผลงานออกมาให้ได้ยนกันสักทีหรือแม้กระทั่งงานอีเวนต์ต่างๆหนุ่มโป๊ปของเราก็ดูเหมือนว่าระยะหลังๆมานี้จะไม่ค่อยได้มาโชว์ตัวให้แฟนๆได้กรี๊ดกราดกันสักเท่าไหร่พอหนุ่มป๊อปรับงานอีเวนท์ทีหนึ่งก็เลยต้องขอใช้เคลียร์ข่าวเรื่องหายหน้าหายตาไปจากจอละครกันสักหน่อยค่ะว่ามีสาเหตุมาจากอะไร
ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นช่วง รอยต่ออะไรเงี้ยแต่เราก็แสดงอยู่ตอนนี้เราก็ทำงานอยู่ถ่ายทำอยู่ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้หายบทมันอาจจะไม่ทันที่จะเปิดกล้องตอนนั้นนะครับก็เลยทำให้ เอ่อมันก็เลยมีช่วงรอยต่อนี้บ้าง
แฟนๆก็อุ่นใจได้นะคะว่าหนุ่มคนนี้ไม่ได้หายไปไหนเพียงแค่กำลังเร่งถ่ายละครสะใภ้จ้าวที่มีคิว on air ภายในปีนี้ให้แฟนๆได้ฟินกันอย่างแน่นอนค่ะ หนุ่มน้อยนี้อีกคนที่หายหน้าหายตาไปนานจนทุกคนบ่นคิดถึงสำหรับพระเอกหนุ่มเจมส์มาที่พอหลังจากจบละครคุณชายรณพีก็หายเงียบไปนานพอสมควรเลยทีเดียวค่ะจนกระทั่งถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นผลงานละครโทรทัศน์ของหนุ่มเจมส์อีกเลยจะได้เห็นหน้าค่าตากันก็ผ่านแค่พรีเซนเตอร์ต่างๆเท่านั้นเองค่ะหรือไม่ก็งานอีเวนต์นานๆทีจะรับสักครั้งหนึ่งจนกระทั่งเมื่อหลายเดือนก่อนที่เราได้เห็นหนุ่มน้อยคนนี้ในคอนเสิร์ตรวมห้าพระเอกสุดฮอต Give Me Five ที่ออกมาวาดลวดลายแดนซ์กระจายให้แฟนๆได้อึ้งและทึ่งสุดๆและในปีนี้แฟนคลับของหนุ่มเจมส์มาคงไม่ต้องรอกันนานแล้วล่ะค่ะเพราะมีคิวละครข้าวบดินทร์กำลังรอเจาะคิวฉายอยู่ค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงกลางปีหรือไม่ก็ปลายปีนี้ค่ะแล้วแววๆมาว่ากำลังจะเริ่มถ่ายละครเรื่องใหม่เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษของผู้จัดสาวคนเก่งแอนทองประสมในเดือนมีนาคมนี้ด้วยค่ะ แต่พระเอกที่ถือว่าทิ้งห่างงานละครไปแบบนานมาก เราคงต้องยกให้กับพระเอกหนุ่มเจ้าเสน่ห์อนันดาเอลริงแฮม ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละคร on air ให้แฟนๆได้ปลื้มปริ่มกับละครชุดเลือดมังกรตอนเสือ ที่ออกอากาศไปได้เพียงแค่สองตอน แต่กระแสความฮอตร้อนแรงเนี้ยบอกเลยว่าสดๆ แต่แฟนๆส่วนใหญ่มักจะติดว่าละครเสือนี้เป็นละครเรื่องแรกของหนุ่มคนนี้ เพราะเรามักติดภาพของการแสดงภาพยนตร์ซะส่วนใหญ่ค่ะ แต่หารู้หรือไม่ว่าละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องที่สองของหนุ่มอนันดา โดยละครเรื่องแรกของเขาก็คือในฝันที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางช่อง เก้า หลังจากนั้นเขาก็หายหน้าหายตาไปจากจอโทรทัศน์นานกว่า เก้า ปีเลยทีเดียวค่ะ กว่าจะกลับมารับงานแสดงละครอีกครั้ง และที่ยอมกลับมารับงานละครเรื่องนี้ก็เพราะว่าผู้กำกับนามว่าพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง ที่เหมือนเป็นสัญญาใจว่าถ้าอนันดาจะแสดงละครอีกครั้งต้องมารับบทให้กับพี่ออฟนั่นเองค่ะ
แฟนๆ ก็สบายใจกันได้นะครับว่าหนุ่มๆ เหล่านี้ไม่ได้หายไปไหนไกลครับ บางคนก็อาจจะแค่ห่างหายหน้าไปเพื่อผลิตผลงานใหม่ออกสู่สายตาแฟนๆ เท่านั้นเองแหละครับ เอาละครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะฮะของรายการ True Insider สำหรับวันนี้นะครับด้วยเวลาเราอาจจะต้องขอลากันก่อนสำหรับวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับรับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้ คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟัง ผมเลียวพุทธลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ